ทุกคนสวัสดีนะ วันนี้กับผมกฤษจากช่องแคดุมก็อยู่ในเกม เอ่อ เกมชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ เกมชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้วอะไรสักอย่าง เอ่อ Home เอ่อ เอ่อ แบบนะ The way home นะทุกคน โอเคไป ก็ไม่มีอะไรมากก็ อ่าฮะ เราจะดูกันต่อเลยนะกันเนาะ ไป ชั้นสอง let's go ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะให้ขึ้นชั้นห้าเนาะ โอ้ขุดหินละ ไอ้พวกฟาร์มขุดหินอะไรเยอะก็ตัดตัดตัดไปเนาะ มันเสียเวลา โอเค เฮ้ย ต้นไม้ easy ง่ายๆทำไมเอามันต้องเริ่มใหม่แล้วเนาะ ถ้าเปลี่ยน เอ่อ ถ้าเปลี่ยนชั้นต้องเริ่มใหม่ด้วยเหรอ ไอ้พวก skill อะ ต้องลองดูเนาะ ว่าเปลี่ยนชั้นแล้วจะเริ่มใหม่หรือเปล่า เพราะตอนนี้ของก็หายหมดเลยใช่ไหม อะไรอะอ๋อ ฉลับ อืม ไม่น่าสนใจ ฉลับเนี่ย รับโล่ไฟฟ้าทุกๆหนึ่งวินาที ลูกศรเด้งไปโดนศัตรูตัวใหม่ ได้รับโล่ไฟฟ้าทุกๆหนึ่งวิลดความเสียหายต่อเนื่อง เอ่อ อันนี้น่าสนใจดีนะ แจ้งของหายหมดเลย ใช่ ของหายหมดเลย ปึ๊บ อ่ะ เอามาทำไมหมวกสองหมวกเนี่ยฮะ อ่ะ แล้ว อ่ะ ช่างมันเถอะ ทำอะไรไปวะนะ ของมันดีกว่านะน่าจะแกที่ทิ้งไปนะ อ่ะ อืม ที่อย่างนั้นเอง โอเค อ่ะ ประตูหมดแล้วเหรอ หมดแล้วอ่ะ จริงจัง แล้วที่เหลือฟาร์มเหรอ อืม โอเค น่าจะฟาร์มก่อนนะทุกคน โอเค มาแล้วเรียบร้อย ไป ชั้นต่อไปเลยดีกว่า ของอยู่ปะ ของอยู่ โอเค เพราะเพราะต้องออกครั้งถึงจะหายแล้วของอ่ะ อือหือ น่าจะเริ่มจากชั้น เริ่มจากชั้นหนึ่งใหม่ได้ไหม พลังชีวิตถูกขโมยต่อการโจมตี พลังชีวิตถูกขโมยต่อการโจมตี ก็อันเดียวกันปะ แค่เลขหนึ่งกับเลขสอง อ่ะ ลองกดขยะดูแล้วกันนะ ขยะคือทิ้งเลยใช่ไหม โอเค เข้าใจได้ มันตะกี้มันอย่างเดียวกันอะ มันแค่มีเลขหนึ่งเลขสองเอง โอ้ โอเค เหี้ยไฟโล่ โป๊ะ ลงไป โอเค easy ไปต่อ เจอพวกคุณหินอะไรอย่างเงี้ย ผมมาฟาร์ม เดี๋ยวมาฟาร์มตรงจากการมอเตอร์เฟสแล้วกันเนาะ อู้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  อู้อู้อู้ อู้ อู้หนีก่อน อู้ ไม่น่ารอดมาเยอะเลย โอเค โอเค ตายแล้ว มันตายแล้ว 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 ใช่ใช่ไหนทีละนิด ทีละนิด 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 เรียบร้อย โอเค easy มากๆ เนาะ อะไร โล่ ยังไง กระจอก ทิ้งไป เสื้อ โอเค ไม่มีไฟแล้วเนาะ ก็ใส่ไฟไป ปึ๊บ หมดแล้วเนาะหมดแล้วโอเคเพราะว่าเหลือฝั่งนี้ นั้นเคสฝั่งนี้ ไอ้เดี๋ยวอุ่นใหม่ละว้าว กับโล่ใหม่ละ เป็นไงอ่าฮะอันนี้ดีกว่าเพราะมีแบบอันอื่นด้วยเนาะนี่ล่ะเกมนี้ดีกว่าแล้วโจมตีแรงขึ้นโอเคไปทำไม เพื่อให้พี่ยิงดอกอันนี้คืออะไร ลูกศรเจาะศัตรูลดความเสียหาย ลดความเสียหายต่อเฉลี่ย ไม่เข้าใจ ยิงธนูอ่ายิงออกสองดอกเนาะอันนี้ไม่เข้าใจคืออะไรเนาะ ช็อตเจาะลูกศรตอนตอน ลูกศรตอนนี้จะเจาะศัตรู ลดเจาะศัตรูลดความเสียหายต่อเสียหาย ต่อเฉลี่ยไม่เข้าใจอ่ะลองมาดูกันนะลองลองดู ปึ๊กอ๋อตีทะลุ โอเคตีทะลุนั่นแหละเนาะ อืม ก็โอเคหมดแล้วเนาะศัตรูนั้น นี่แหละอ๋อดีกว่าเยอะเลยโอเคไป เดี๋ยวจะนั่งฟาร์มเอาเนาะผมขอไปนั่งฟาร์มแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวดึง โอเคตอนนี้ทุกคนก็สามสิบหมดแล้วเนาะอ่ะเหลือกล่องหนึ่งอ่ะปอไปโอเคไม่เป็นไรก็ได้แหวนมาเนาะอันหนึ่งเพิ่มให้พีหก ก็โอเคไป ลุยกัน อยากได้พวกนี้เลยพวกเอ่อตีดูดเลือดอะไรเงี้ยน่ะ เนาะแต่คงไม่มีหรอกมั้ง หน้านี้ก่อน โป๊ะ นี่เนาะ ก็มีตีชิ่งอยู่แล้วเนาะมันก็ชิ่งหาประตูแล้วเมื่อชิ่งไปโดนประตูแล้วมีประตูอยู่ข้างหลังมันก็จะนี้เนาะ มันก็จะตีให้อีกรอบหนึ่ง เนาะแล้วนี้สำหรับไอ้ตัว skill ที่เอามาอืมมันก็ดีนะพอหลายๆเกมอะเมื่อเอา เมื่อทะลุชิ่งอะกับอ่าตีทะลุมามันจะไม่ใช้มันมันจะใช้ร่วมกันไม่ได้เนาะทุกคนในเกมที่ผมควรเล่นอะ เนาะถือว่าเกมนี้โอเคอยู่นะ ขั้นสามเหรอสิบหก การโจมตีด้วยไฟ โจมตีด้วยไฟต้านทานเวทมนต์เก้า โอเคยังแล้วกันนะขอเก็บไว้ก่อน เพราะมีอันนี้แล้ว ไอ้ไอ้เนี่ยของสีฟ้าไง ของสีฟ้ามันก็มันมี buff อื่นด้วยอ่ะอยากเก็บแบบ buff up เอาไว้อยากเก็บ buff อื่นไว้ใช้ก่อนเนาะ โอ้ฮิวละ ตะกี้มีฮิวกับอ่าช่างเถอะเนาะ เพิ่มความเร็วการโจมตีกับตีชิ่งอีกอันหนึ่งใช่ไหมเอาความเร็วการโจมตีแล้วกันนะ ไอ้พวกวงแหวนนี่ไม่เคยใช้เลยเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้คลิปหน้ากันพวกพวกวงแหวนอะ โอ้ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค easy นี่อะไรมาธนูขั้นสามนี่แหละโอเค โจมตีสายฟ้าโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแปลว่ามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกเป็นธนูสายฟ้าใช่ไหม น่าสนใจลองดูแล้วกันนะไหนไหนไหน ยิงสิ ไม่ออกแฮะโอเคไม่ออกช่างมันไม่เป็นไร อืม นี่ดีกว่าไป ถุงมือเหรอ ถุงมือล่ะ ว้าว โอเค แล้วผมจะหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค น่าจะฟาร์มก่อน อันนี้คือประตูอะไรอะ ฮะ สวัสดี โอ้ คุณไปช่วย คุณไม่ใช่เอ่อที่ถูกลืมใช่ไหม คุณคือใคร ฉัน ฉันชื่อ ชิน อืม ชิน เควิน กับฉันกำลังมองหาทางกลับบ้าน ฉันชื่อลูฟี่ อาศัยอยู่ที่นี่ สถานที่นี้คือที่ไหน ที่นี่คือที่ฉันซ่อนอยู่ของเกาะแห่งนี้ ที่นี่ปลอดภัย ใครคือผู้ถูกลืม คุณเห็นโครงกระดูกข้างนอกไหม วิญญาณของพวกมันหายไปแล้ว และหลงเหลือเพียงแค่เปลือกนอกของมัน หากเราโจมตีมันมากมากไปจากพวกพวกมัน เราอาจจะเป็นเหมือนพวกมัน ควรระวัง อ๋อ ถูกโจมตีมากเกินไปเนาะ ลูฟี่คุณมาที่นี่เมื่อเมื่อไหร่ ฉันจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ แต่ฉันคิดว่าค่อนข้างนานแล้ว คุณรู้วิธีการออกจากที่นี่ไหม ไม่ ฉันไม่รู้ แต่ฉันกำลังมองหาคำแนะนำในหนังสือ ปิด ว่าแต่คุณเควินอยู่ไหนล่ะ บนเกาะข้างนอกป่า มาเยี่ยมสักครั้งสิ นอกป่า ฉันหาทางออกไม่ได้เพราะสัตว์ประหลาดน่ากลัว เอาอันนี้ ได้ของมาละคัมภีร์เนาะ ด้วยวิธีนี้คุณสามารถเปิดเส้นทางประตูวาร์ปมาที่ห้องนี้ไหมไปยังห้องใดใดที่นี่ คุณจะเคลียร์ทางแล้วกลับมาไหม โอเค ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ คุณจะทำได้เร็วๆนี้ โอเค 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 ไหนห้องนี้มีอะไรบ้าง มีวิดีโอเกม คุณสามารถมีการต่อสู้เสมือนจริงกับศัตรูที่คุณเคยพบมาก่อน อ่า โอเค ค่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยใช้ในอนาคตแล้วกัน เดี๋ยวลองดูทีหลัง แล้วก็อันอันนี้คือหลายกล่องเหรอ หีบถูกล็อกด้วยกุญแจเหล็ก โอเค ต้องใช้กุญแจเหล็กถึงจะได้ของ ก็หมดแล้วปะหมดแล้วเนาะ ใช่ หมดแล้ว โอเค เหลืออันนี้สุดท้าย ไป เกาะที่ถูกลืม โอ้ แปลว่าอันนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ ก็ เออก็ อืม โอเคอยู่ โอเค ถึงจะสำรวจต่อเลยช่างมันเถอะ เควิน ฉันเจอใครบางคนที่ อ่า ฉันซ่อนเร้นไว้ เธอชื่อลูฟี่ จริงๆนะ นอกจากพวกเราแล้ว ยังมีคนอยู่อีกเหรอ เธอมาที่นี่ก่อนเรา ลูฟี่กำลังหาทางกลับบ้านด้วย เธอให้สิ่งนี้กับฉัน เส้นทางถูกสร้างขึ้น ถ้าเราทำสิ่งนี้และลูฟี่สามารถมาที่นี่ได้ โอเค ไปดูกันเลย ใช้อะไรอะ หิน หินมิติเหรอ หินมิติกับอ่าไม้เนาะ อือฮึ แผ่น teleport เนาะ พร้อมสำหรับการก่อสร้างแล้ว แต่ อ่า หินมิติหาไง หาหินมิติไม่เป็นครับ ความเชี่ยวชาญเนาะ โอ้ อันนี้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็มีเราคร่าวๆเราดีเนาะ กับอันนี้ที่เป็น แต่ต้องการนี่ก่อน เพราะงั้นเราต้องอัพตัวนี้ก่อนเนาะ โป๊ะมา เลื่อยเนาะ เป็นเลื่อย ใช่ไหม เลื่อย ใช่ เป็นเลื่อยเนาะ โอเค ไหนลองครับดูซิเป็นไงเลื่อย ใช้ ใช้เหล็ก ใช้เหล็กสี่ ใช้ไม้ห้า โอเค นั้น เดี๋ยวก่อนจบคลิปเราทำไอ้เจ้าเลื่อย ลำเลื่อยนี่ก่อนแล้วกันเนาะ อือฮะ ปึ๊บ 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 โอเค หมด เลื่อยพอแล้ว โอเค เหลือตัดไม้ เดี๋ยวไปตัดไม้แป๊บนึงนะทุกคน โป๊ะ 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 ห้าชิ้นใช่ไหม หนึ่ง แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวอนาคตต้องเอามาฟาร์มไว้แล้วกันเนี่ย อนาคตเดี๋ยวมาฟาร์มไว้เนาะ โอเค นั่นก็สร้างเลยใช่ไหม โป๊ะ สร้าง โอ้โห โอเค นั่นก็ อ่า เลื่อยก็อยู่ด้าน อ่า เลื่อย อ่า อ่ะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน โอเค นี่ทำอะไรได้ อ่า นี่ไง หินอันนี้ได้ แผ่นกระดานได้ โอเค แปลว่าสร้างที่ถูกแล้วเนาะ แล้วก็สร้างที่พอร์ต โอเค นั่นไงสร้างที่ teleport กันเลยนะ เพราะทำได้แล้วอะ ก็ใช้สองชิ้นใช่ไหม หนึ่ง หินไม่พอ อย่า ขุดหินอีกแป๊บนึงนะ สามก้อนนี้น่าจะครบแล้วล่ะ ต้องฟาร์มรอบนอกจริงๆเนี่ย เนาะ เดี๋ยวผมมาฟาร์มรอบนอกให้แล้วกันนะ พวกฟับปิกรแล้วพวกเนี้ย ไป โอเค น่าจะพอแล้วใช่ไหม หินเนี่ย ไอ้จึ๊บ มา ไอ้ที่ โอเค แล้วก็ขาดไม้สามก้อน สามท่อน โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นนั้นมันใช้สามเนี่ยเหรอ โอเค โอเค ไม่เป็นหรอก ก็น่าจะพอแล้วใช่ไหม พอแล้วเนาะ ก็วางไว้ตรงไหนดี ตรงข้างๆกล่องนี้แล้วกัน สร้างมา ข้างๆกล่องตรงนี้ โบ๊ะ บ้านลูฟี่ อ่า โอเค เดี๋ยวได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวอ่านก่อนแล้วกันนะ เยี่ยม ยินดีที่พบกัน พบคุณอีกครั้ง โชคดีที่ฉันรวบรวมวัตถุได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ลูฟี่สามารถไปเกาะของเราได้แล้ว ขอบคุณ ซิน ชิน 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 อะไรสักอย่างเนี่ย ชินแล้วกันนะ ฉันได้ไปที่นั่นเร็วๆนี้ พร้อมกับ กับของที่อาจช่วยได้ ฉันมีหนังสือสำหรับ คุณ ฉันหวังว่าคุณจะช่วยได้ คู่มือเล่มหนึ่งอ่ะ เราเล่มสองแล้วเนาะ โอ้ นี่คือเล่มหนึ่ง ของหนังสือนำเที่ยว เรามีเล่มสอง จริงเหรอ ได้เล่มสองแล้ว ขอดูหน่อยได้ไหม แน่นอน นอกจากนี้ยังมีกล่องในห้องด้านล่าง ฉันได้ใส่สิ่งของประโยชน์ไว้ที่นั่น อ่า โอเค โอเค ขอบคุณ ฉันแน่ใจว่าจะจะรับมันไว้ โอเค แล้วเจอกันในเมือง ครับผม เดี๋ยวอ่านก่อนนะ เอ่อ ต้องไม่เอา น่าจะต้องอ่านข้างนอกเนาะ เพราะนี้เปิดหน้าเมนูไม่ได้ อ่ะ ปอง กุญแจอะไรอ่ะ กุญแจบอสห้องเอ อ๋อ บอสฟูลบอสไม่ได้ถ้ามันไม่มาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอลองเล่นอันนี้ดูก่อนนะ เป็นไง ใช้ ทำอะไรได้อะ อ๋อ อ๋ออย่างนี้เองโอเคโอเคเข้าใจละคร่าวๆปึ๊บออกไป ไปกลับ กลับที่เกาะเนาะอ่ะคุยอะไรเสร็จก่อนแล้วกันนะคุยอะไรเสร็จ ได้คู่มือมาแล้วอ่ะเควินใช้หนังสือเล่มนี้จากลูฟี่เอ้าเป็นเล่มหนึ่งที่หนังสือนำเที่ยวอาจจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่หนังสือเล่มนี้ ไหนลองดูสิอ่าคู่มือเล่มหนึ่งเนาะด็อกเตอร์มอลลี่ ปึ้ม เกาะที่ถูกลืมฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่บนเกาะนี้มาแค่ไหนแล้วเวลาดูเหมือนจะผ่านไปค่อนข้างช้าที่นี่และความรู้สึก ก็ดูเหมือนจะลดน้อยลงเช่นกันฉันค่อยๆกลายเป็นคนที่ถูกลืมไปหรือเปล่าฉันเคยเป็นนัก พิฟนักเอ่อฟิสิกส์เนาะฟิสิกส์ฉันทิ้งบันทึก เกี่ยวกับวิธีเอาตัวรอดในสถานที่แห่งนี้และค้นคว้าเพื่อหาทางกลับบ้าน กลับเข้าไปในหนังสือเล่มนี้อือสัตว์ประหลาดที่นี่แต่เดิมเป็นมนุษย์หรือสัตว์ฉันไม่รู้ว่าพวกเขามาที่นี่ได้ยังไงและอะไรพาพวกเขามาที่นี่แต่คุณอยู่ที่นี่นานเกินไปคุณจะกลายเป็นเช่นเดียวอ่ะโทษทีมันอันนี้นะ กลายเป็นหนึ่งในผู้ถูกลืมไม่มีใครตายที่นี่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาทันทีแต่ครั้งที่เราตายเรากลับเป็นเหมือนคนที่ถูกลืมมากขึ้นอืมทุกครั้งที่เราตายเรากลายเหมือนคนที่ถูกลืมเนาะพวกโครงกระดูกแล้วมัน การเรียนรู้ทักษะ ทักษะอันทรงพลังจะช่วยคุณได้หลายวิธีฉันเขียนทักษะลงในหน้าแรกของ ใบทักษะเล่มที่สองอย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นทักษะที่อันตรายฉันจึงใส่รหัสผ่านไว้อืมไอ้หนังสือรหัสผ่านใช่ไหมรหัสผ่านเกี่ยวกับการป้องกันหมายเลข เอ่อการป้องเกี่ยวข้องกับหมายเลขในหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มเล่มนี้ โอเค ทางกลับบ้านโลกของเราโลกที่ซ่อนทับกันโดยไม่มีปฏิ ปฏิสัมพันธ์หากกาลเวลาและพื้นที่บิดเบือนในทางปฏิบัติในทางปฏิบัติ ทฤษฎีเนาะแล้วจะเชื่อมโยงโลก สองเข้าด้วยกันอย่างไรก็ตาม การคำนวณของฉันจะต้องใช้พลังงานจำนวนมหาศาลรายละเอียดเพิ่มเติมในเล่มที่สาม สี่สามศูนย์สี่สามศูนย์ มีเรื่องที่กลับบ้านด้วยเราต้องหาหนังสือเล่มที่สามเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม ฉันต้องตามหาหนังสือเล่มที่สามต่อไปด้วย คิดว่าใครเป็นนักเขียนด็อกเตอร์อ่า มอลลี่เนาะฉันไม่รู้แต่เขาต้องฉลาดใช่ รหัสผ่านทักษะดูเหมือนจะทำอะไรบางอย่างกับหมายเลข ในหน้าสุดท้าย ต้องล็อกมีสามตัวหมายเลขสามอาจจะมีการเชื่อมต่อระหว่างสองคนถ้าคิดอย่างนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเชื่อมต่อคืออะไรไม่รู้เป็นรูปแบบ บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเอ่อ หรือ จุดยอดจุดยอดแฝงเนาะอืมอืมมัน มันต้องอย่างนี้สิเควินคุณฉลาดมาก ก็ในหนังสือนี้ใช่ไหมปึ๊บขึ้นมา อ่านี่ไหม ไปนะผม โอ้อยู่ดีผมก็ลืมรหัส โอเคทุกคนผมกลับไปดูย้อนย้อนดูคลิปตัวเองเนาะจะเป็นสี่สามศูนย์เนาะ นะฟรีก็เป็นฟรีสามก็เป็นสามเหลี่ยมศูนย์ก็เป็นวงกลม เปิดแล้ว คุณสามารถปลดล็อกทักษะได้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ก็กลายเป็นผีที่มองไม่เห็นและไม่มีตัวตนเวลาสั้นๆเรียนรู้มา อ่าแต้มเรียนรู้ไม่พอโอเคโอเคโอเคก็เป็นทักษะเฉพาะเนาะก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นกับอ่าพวกของที่ไว้ตีเหล็กแล้วพวกนี้ก็น่าสนใจดีนะแต่ต้องการทักษะเพิ่มเติมเนาะน่าแตกกับการปราบ monster แหละเนาะแล้วล่ะพวกนี้ ก็น่าจะต้องไปฟาร์มต่อใช่ไหม น่าสนใจดีเดี๋ยวผมก็ต้องไปฟาร์มเยอะๆเลยนะฟาร์มพวกไม้แล้วพวกเนี้ยพวกหินน่าจะผมจะไปฟาร์ม จากใน dungeon ด้วยแล้วกันนะไปฟาร์มจุดเดิมแหละจะไม่ไปต่อเนาะเพราะจะเรียนรู้พวกทักษะพวกนี้เนี่ยพวกทักษะแล้วพวกนั้นอ่ะนี่เนี่ย สีพวกนี้เนาะทักษะพวกนี้ โอเคก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมนะอย่าลืมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายเสาร์อาทิตย์ไม่มีคลิปเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นวันหยุดมันคือวันหยุดของผมผมจะไม่ทำคลิปในวันหยุดนั้นเนาะ เดี๋ยวนี้ผมจะไปพักผ่อนในเสาร์อาทิตย์เพราะงั้นผมจะไม่ทำคลิปก็โอเคนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายขอให้หลับฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย